สานความรัก เสริมความเข้าใจ เชื่อมร้อยสายใย ใส่ใจสุขภาพจิต โครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัว ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงและละครเร่ คณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เสนอรายการ พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก
Kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia.
สร้างสรรค์รายการโดย เครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ สนับสนุนรายการโดย กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ยูนิเซฟ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะโดยมีดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์และคุณอิบรอเฮงมาเละเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan juga selamat berjumpa kepada sidang pendengar ibu bapa adik kakak kita semua yang mana ada di tepi radio di waktu ini. Hari ini bersama dengan ruangan kita iaitu ruangan Kasih Mesra Ibu Bapa Membawa Keluarga Bahagia.
รายการนี้สร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้นะคะแล้วก็เป็นรายการในโครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงคณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะโดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟนะคะซึ่งในรายการของเราก็จะมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้ที่ดูแลใกล้ชิดเด็กค่ะเพราะว่าในรายการนะคะจะมีข้อควรปฏิบัติต่อเด็กการดูแลสุขภาพจิตในเด็กบทบาทของภาคส่วนต่างๆต่อการดูแลคุ้มครองเด็กและเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลากหลายเลยนะคะเรียกได้ว่าหากพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ดูแลใกล้ชิดเด็กฟังรายการของเราแล้วเนี่ยเราก็จะได้ดูแลบุตรหลานของเราได้อย่างเหมาะสมค่ะพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักรายการที่จะสานความรักเสริมความเข้าใจเชื่อมร้อยสายใยใส่ใจสุขภาพจิตค่ะ
Ya, ruangan Kasih Mesra Ibu Bapa Membawa Keluarga Bahagia ni ingat terbaiklah kepada ibu bapa kita semua yang mana ada anak ataupun cucu-cucu kita di bawah jaga kita semua tu. Ingat terbaik sekali lah kepada orang hok duk jaga anak, hok duk jaga anak cucu kita semua tu, untuk kita nak tanamkan semangat, untuk kita nak tanamkan sifat kasih sayang rapat sekali dengan anak-anak ataupun cucu-cucu kita. Walaupun kita kata kita kasih dah, walaupun kita sayang dah, tapi ruangan kita di sini juga nak tambahkan lagi semangat untuk ibu bapa supaya berdamping diri kita bersama dengan anak, lebih-lebih lagi anak yang mana ada di bawah jaga kita.
คุณฟังคะหลายครั้งที่เรามาพบกันค่ะดิฉันก็จะมักเน้นย้ำถึงบทบาทของพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ดูแลใกล้ชิดเด็กค่ะรวมทั้งครูและโรงเรียนอยู่เสมอค่ะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กในภาวะวิกฤตค่ะตลอดถึงการดูแลเยียวยาจิตใจเด็กที่ได้รับผลกระทบนะคะดิฉันก็คิดว่าบทบาทที่สำคัญของครูอีกบทบาทหนึ่งที่จะดูแลเด็กที่ประสบเหตุจากสถานการณ์ภาวะวิกฤตเมื่อสถานการณ์ผ่อนคลายลงแล้วนั่นก็คือเรื่องของการสังเกตพฤติกรรมและการแสดงออกของเด็กค่ะว่ามีความผิดปกติหรือไม่อย่างไรหากมีความผิดปกติก็จะต้องหาวิธีที่จะดูแลเยียวยาจิตใจของเด็กๆด้วยวิธีการที่เหมาะสมค่ะซึ่งรายการของเราในวันนี้ก็จะมีข้อสังเกตพฤติกรรมของเด็กและสร้างกิจกรรมผ่อนคลายในโรงเรียนเพื่อเป็นแนวทางให้กับครูและโรงเรียนในช่วงคุยกับนักจิตพิชิตความเครียดค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia ni adalah satu ruangan untuk nak tambahkan lagi semangat kepada ibu bapa dan juga nak beri peringatan kepada kerja ataupun tanggungjawab orang menjadi ibu, orang menjadi bapa, supaya kita tu kena ambil padu dengan anak cucu kita lah ni dah. Oh, kalau kita tak padu ke anak cucu kita gak siap lah ni dah. Kerana kita tengok keadaan yang berlaku di kawasan tempat kita pun kena ambil padu benar, takut dia tu nak habis semangat, nak susah gapo ni dah. Dan juga satu tanggungjawab lagi yang kita kena ambil padu, iaitu orang menjadi guru dah. Guru ni orang yang penting sekali lah kena ambil berat di segi ni, sebab apabila ada kejadian di kawasan sekolah ataupun di dalam keluarga ataupun di dalam sekolah ataupun di mana saja di tepi-tepi rumah kita ni, orang yang kita kena jaga dan kita kena ambil padu dan kita kena perhati, iaitu anak cucu kita semua, supaya tok si dia tu punah semangat, tok si dia tu jadi ngeri ataupun takut sangat. Di dalam hal ni juga kita sama-sama dengan jawab pe ataupun ucap pe daripada pihak bertanggungjawab kita di dalam ruangan คุยกับนักจิตพิชิตความเครียด
คุยกับนักจิต พิชิตความเครียด ชวนคิดชวนคุย โดยรัชนีบินยูโซะและทีมวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 ปัตตานี กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์พิเศษคุยกับนักจิตพิชิตความเครียดในรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักช่วงนี้นะคะเรามีผู้รู้มาร่วมพูดคุยกับดิฉันและคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านนะคะขอต้อนรับคุณนุรินาบาเกาะจากศูนย์สุขภาพจิตที่12สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรายังคงพูดคุยกันเข้มข้นเลยนะคะเกี่ยวกับบทบาทของคุณครู และโรงเรียนในการเตรียมความพร้อมให้แก่นักเรียนเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์วิกฤตนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกัน2ประเด็นหลักนะคะคือประเด็นแรกค่ะข้อสังเกตของครูในการเฝ้าระวังสุขภาพจิตของเด็กและประเด็นที่2นะคะก็คือการสร้างกิจกรรมผ่อนคลายในโรงเรียนซึ่งคุณนุรินาคะ
ค่ะ
จากศูนย์สุขภาพจิตที่12นะคะจะมาพูดคุยกันกับเราในวันนี้นะคะซึ่งแน่นอนค่ะเราคงจะเน้นในเรื่องการแสดงออกหรือว่าพฤติกรรมของเด็กๆนะคะเมื่อสถานการณ์วิกฤตเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วแต่ว่าเด็กนะคะยังคงมีอาการอะไรที่จะแสดงออกมาให้คุณครูได้จับสังเกตได้บ้างคะ
อย่างที่รู้ว่าเด็กความร่าเริงของเด็กการใช่
ปกติแล้วเด็กจะต้องมีความร่าเริง
ใช่มีการสนุกมีการเล่นกับเพื่อนหยอกล้อแกล้งเพื่อนอะไรอย่างนี้
เล่นค่ะ ค่ะ หัวเราะเฮฮาตามประสา
ใช่ ใช่ค่ะแต่ถ้าเราเห็นแล้วว่าหลังจากเกิดเหตุเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเด็กชายกถึงได้เอ๊ะไปนั่งเงียบๆแยกตัวออกจากเพื่อนไม่ได้ไปไหน
ค่ะ
นั่งอยู่ที่โต๊ะหรือว่าไม่ค่อยทำการบ้านการเรียนลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนอาจจะก้าวร้าวมากขึ้นอย่างนี้หรือบางคนก็จะซึมเศร้าไปเลย
ค่ะก็เป็นพฤติกรรมที่ตรงข้าม
ค่ะ กับใช่ค่ะกับพฤติกรรมเดิมที่เคยเป็นอยู่
กับ เดิม ตรงนี้ก็คุณครูก็น่าที่จะ ตั้งข้อสันนิษฐานกันไว้ก่อน
ใช่
นะคะน่าจะเป็นการดีนะคะแล้ว
ค่ะ
การแสดงออกแบบไหนพฤติกรรมแบบไหนที่บ่งบอกว่าเด็กคนนี้มีปัญหาแล้วล่ะนะคะในด้านของสุขภาพจิตต้องได้รับการเยียวยาอย่างด่วนเลย
โดยปกติแล้วเราก็จะเห็นแบบอย่างต่อเนื่องดีกว่าเห็นพฤติกรรมนั้นนะอย่างต่อเนื่องหรือว่ามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรา
ค่ะ เราเห็นสักประมาณกี่วันดีถึงจะคิดว่ามันใช่แล้วล่ะ
เด็กแต่ละคนไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าความรุนแรงเนี้ยกี่วันแต่โดยธรรมชาติของคุณครูที่จะรู้จักกับเด็กดีแล้วคุณครูก็จะรู้อยู่แล้วว่าเด็กคนเนี้ยเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะแล้วแหละในความรู้สึกของคุณครูนะคะว่าเอ๊ะน้องต้องได้รับการช่วยเหลือแล้วเพราะว่าไม่งั้นผลการเรียนจะเสียขึ้นการปรับตัวกับเพื่อนแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมันจะมีไหมคะประเภทที่กรณีที่แสดงออกอยู่2วันแล้วหายไป3วันแล้วกลับมาแสดงออกอีกอะไรเงี้ย
มีค่ะ
มีเหมือนกัน
มีแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือเฝ้าเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องที่บอกแล้วถ้าเห็นว่าระยะมันเริ่มทวีขึ้นอย่างที่บอกว่าอาจจะ2วันแล้วก็หายไปนานอีกสักเดือนหนึ่งค่อยมีอาการขึ้นมาอีกแล้วอาการนั้นขึ้นมาก็คือขึ้นมาแบบเรื่อยๆหรือเยอะไปเลยอะค่ะอันนี้ก็ควรที่จะอย่างที่บอกตั้งทุกครั้งว่า
อืม
ขอคำปรึกษาจากผู้ที่อยู่ในสถานพยาบาลใกล้กับโรงเรียน
ค่ะก็อย่างสถานพยาบาลหรือว่าสถานบริการต่างๆที่ให้ความช่วยเหลือในด้านนี้นะคะอยากจะให้คุณนุรินาเจาะจงลงไปเพื่อที่ว่าจะได้เป็นประโยชน์แก่คุณครูนะคะว่า เมื่อเด็กเกิดปัญหาแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปที่ไหนอย่างไรบ้าง
โดยปกติแล้วโรงเรียนเขาก็จะมีครูคอยแนะนำอยู่แล้วใช่ไหมคะเรื่องดูแลหรืออะไรอย่างนี้แล้วช่วงหลังๆนี้ก็จะเริ่มมีคุณครูที่จะมีการผ่านการอบรมเรื่องการดูพัฒนาการของน้องๆคุณครูก็จะสามารถเข้าใจว่าพฤติกรรมต่างๆของน้องๆที่เปลี่ยนไปนั้นเกิดจากโรคเดิมหรือจากสถานการณ์ความไม่สงบแล้วพออย่างนี้คุณครูก็จะมีขั้นตอนต่อไปก็คือส่งในโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลใกล้บ้าน
ค่ะ
แล้วถ้าไปตรวจพัฒนาการตรงนั้นหรือว่าตรวจความผิดปกติตรงนั้นแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลก็จะส่งต่อให้กับโรงพยาบาลชุมชนถ้ามีอาการที่โรงพยาบาลชุมชนเริ่มรู้สึกว่า รับมือไม่ไหวหรืออาการน้องมากอาจจะต้องขอปรึกษาต่อกับโรงพยาบาลทั่วไปอะค่ะจะเป็นลำดับขั้นตอนอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณแม่หรืออะไรที่สะดวกที่จะอยากคุยกับนักจิตแล้วอยากคุยเลยอย่างที่เคยบอกว่าทุกโรงพยาบาลชุมชนใน3จังหวัดจะมีนักจิตวิทยาประจำอยู่ในโรงพยาบาลชุมชนต่างๆค่ะ
ค่ะก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้เลยนะคะในเวลาราชการเนาะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าคุณครูก็พอที่จะทราบแล้วนะคะว่าตัวเองควรจะทำอย่างไรบ้างเมื่อพบเห็นเด็กนักเรียนในความดูแลของตัวเองเนี่ย ควรที่จะได้รับความช่วยเหลือนะคะคราวนี้ค่ะถ้าหากว่าเมื่อสถานการณ์มันผ่านพ้นไปแล้วนะคะคุณครูค่ะสามารถที่จะสร้างกิจกรรมผ่อนคลายในโรงเรียนได้ไหมหรือถ้าหากว่าได้นะคะควรที่จะเป็นกิจกรรมในรูปแบบไหนยังไง
โดยส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนคุณครูเขาก็จะมีกิจกรรมเล่นกับเด็กๆเยอะอยู่แล้วแต่อาจจะเพิ่มเรื่องการรับฟังเด็กเมื่อเวลาเด็กรู้สึกว่าเหมือนน้องคนนึงเคยเกิดเหตุการณ์แล้วแบบอยากเล่าเรื่องเหตุการณ์นี้ว่าผมประสบมาแบบไหนเจออะไรบ้างอย่างไรอันนี้คือการเป็นผู้ฟังที่ดีคือฟังอย่างเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจน้องเขาแล้วก็พยายามบอกว่า
ค่ะ
อย่างที่น้องเขาเป็นอยู่อาจจะเป็นเรื่องปกติที่สำหรับคนที่เจอเหตุการณ์ไม่ได้ว่าหนูแตกต่างหรือผิดไปจากเพื่อนมากมากเกินไป คือถ้าคนอื่นเจออย่างน้องอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่บางคน เหมือนที่เคยบอกตั้งแต่ว่าภูมิคุ้มกันวัคซีนของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันใช่ค่ะคุณครูอาจจะต้องอธิบายตรงนี้แล้วค่อยอธิบายอะค่ะให้น้องๆเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน ถ้ากิจกรรมที่โรงเรียนอยากทำได้ก็คืออาจจะเป็นสวดมนต์หรือขอพรดูอาหรือกิจกรรมสาธารณประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ทำให้ ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในเรื่องราวของกิจกรรมต่างๆมีกิจกรรมนันทนาการหรือว่าไปออกไปบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชุมชนรอบข้างหรือว่าจะไปช่วยกัน
ใช่ ค่ะ ประโยชน์ใช่ค่ะ
Big Cleaning Day ก็ว่ากันไปแล้วแต่ความเหมาะสมของสถานที่นั้นๆใช่ไหมคะ
ใช่ หรืออาจจะชวนผู้ปกครองมาร่วมกิจกรรมกับน้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์กันไปนะคะเพื่อที่จะได้ผ่อนคลายทั้งตัว เด็กเองนะคะตัวคุณครูเองหรือตัวผู้ปกครองเองที่เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เราจะช่วยกันส่งเสริมนะคะให้เด็กๆนะคะได้เกิดความผ่อนคลายด้วยนั่นเองค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนว่าที่ คุณนุรินาได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องของการที่ให้เด็กเป็นคนเล่าเองแทนที่เราจะไปถาม
ใช่ค่ะ ถามใช่ค่ะ
นะคะแต่จังหวะในเรื่องราวของการที่เราจะไปถามนี่มันไม่ควรเลยใช่ไหมคะ
คือเราไม่รู้ว่าน้องคนหนึ่งเหมือนถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ก็เหมือนกันถ้ามีเรื่องอะไรอยู่ค้างคาอยู่ในใจบางทีเราไม่พร้อมที่จะเล่าให้ใครฟังเราก็รู้สึกว่าไม่อยากจะเล่า
มันยังไม่ถึงเวลาใช่ไหมคะ
เวลาใช่แต่ถ้าน้องเขารู้สึกว่าพร้อมที่จะเล่าน้องเขาก็จะเล่าหมดทุกอย่างแล้วเราก็เป็นผู้ฟังเราก็คอยชี้แนะหรือว่าคอยหาทางช่วยแก้ไขให้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าให้ดีก็รับฟัง
ใช
แล้วก็หาผู้ที่สามารถที่จะให้คำ
่ แนะนำต่อใช่ค่ะ
แนะนำที่ดีได้นะคะ ก็เรียกว่าเป็น2ประเด็นที่น่าสนใจนะคะในช่วงสัมภาษณ์พิเศษคุยกับนักจิตพิชิตความเครียดในรายการของเราวันนี้ด้วยนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็อย่างที่บอกค่ะเราได้พูดคุยกับคุณนุรินาจากศูนย์สุขภาพจิตที่12นะคะซึ่งประเด็นวันนี้ก็ว่าด้วยนะคะเรื่องราวของการที่คุณครูนะคะจะสังเกตนะคะในเรื่องราวของการเฝ้าระวังสุขภาพจิตของเด็กๆนะคะเด็กนักเรียนในความดูแลแล้วก็เป็นเรื่องราวของการสร้างกิจกรรมผ่อนคลายนะคะภายในห้องเรียนหรือว่าภายในโรงเรียนก็แล้วแต่นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคุณครูและดิฉันเชื่อนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ที่ใกล้ชิดกับเด็กๆท่านอื่นๆก็สามารถที่จะนำแนวตรงนี้นะคะไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะช่วงนี้นะคะไปฟังคุณอิบรอฮิมมาเละนะคะที่จะมาสรุปเป็นประเด็นสำคัญให้เราได้ฟังกันนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
Terima kasih kepada Rachni dan juga Nurina Bakok ศูนย์สุขภาพจิต yang ke-12 Petani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa pula dah di dalam pusingan yang seterusnya hari ni dah. Sebagaimana kita dah dengar di dalam pusingan yang dulu ataupun pusingan yang lalu berkenaan dengan suasana sekolah dah. Yang mana pihak guru kena bertanggungjawab di dalam masalah, segala-gala masalah yang mana ada di dalam halaman sekolah, lebih-lebih lagi masalah kesihatan jiwa pelajar ataupun anak-anak sekolah semua tu dah. Pada hari ini para pendengar, ibu bapa yang dikasihi sekalian, yang mana kita boleh dengar pihak Rachni sekali dengan Nurina Bakok dah, daripada ศูนย์สุขภาพจิต yang ke-12 Wilayah Petani bui kenyataan kepada kita dengan bahawanya guru kita semua tu bertanggungjawab di dalam sekolah Dan berkenaan dengan orang panggil kesihatan jiwa pelajar semua tu, lebih-lebih lagi apabila berlaku deh, tidak diingini di dalam sekolah, dan juga seterusnya apabila berlaku, lepas daripada berlaku kekasaran di dalam sekolah, orang panggil perkara yang tidak diingini di dalam suasana sekolah, apabila berlaku deh, kita kena ada sistem cara nak ukar masalah. Lagu mana cara nak katuk sekolah, nak katuk pintu sekolah ke, nak buat lagu mana itu, orang panggil guru kena ada cara dia deh. Lepas tu hari ni juga sidang pendengar ibu bapa yang dikasihi sekalian, guru juga pasti memerhati pelajar di dalam sekolah. Deh, lepas daripada berlaku siap, deh, pihak guru ni kena perhati juga. Kata pihak sekolah apabila pelajar, orang panggil belajar seperti biasa tu, maknanya lepas daripada berlaku tu budak mari sekolah lah deh. Apabila budak mari sekolah ni, guru kena tengok pelajar mana hok nampak pesing ada masalah, nampak kata takut duduk ataupun tak mau nak kecek dengan orang, susuk suka duduk sore diri, tidak mau pergi sekolah. Deh, dalam hal ni guru kena buat mengatasi, buat cara dia untuk nak lagu mana deh, nak bui pelajar tu kembali kepada semula. Sidang pendengar yang dikasihi sekalian, manakala yang kedua, guru pasti ada kegiatan, กิจกรรม di dalam sekolah. กิจกรรม ni orang panggil kegiatan. Di dalam sekolah, di dalam suasana sekolah kita tu, deh, memanglah lepas daripada berlaku gapo kok tu kok ni, guru sendiri pun, pelajar sendiri pun jadi lemah semangat. Apabila lemah semangat, lebih-lebih lagi hok kita takut sekalinya, hok kita bimbang sekali, pelajar kita. Budak kecil-kecil tu, dia berasa takut, deh, berasa tok segi sekolah, deh. Guru ni pasti ada kegiatan. กิจกรรม Tak ada kira lah kegiatan gapo hok kita nak buat di dalam sekolah, kita buat nak wi budak tu, deh, kembali kepada orang ada semangat semula, deh. Saya rasanya di dalam sekolah tu, guru sendiri pun, deh, ada kemahiran di dalam kita nak ukar masalah ni. Lebih-lebih lagi di dalam kegiatan kita hok kita nak langsung ke di dalam sekolah ni, mungkin ada guru tu ada kemampuan, pandai di segi ni, deh. Sebab itu apabila pihak guru ada kemampuan, lepas daripada jika ada sekolah mana hok berlaku, kita tok se belaka tu, deh. Tapi apabila berlaku di dalam sekolah dia, lepas daripada tu, guru juga, deh, kena pandai ukar, ada cara nak buat lagu mana wi ada kegiatan supaya pelajar kita tu kembali kepada Tempat semula pula, pelajar seperti biasa deh. Tapi kalau kita tengok nampak kata pelajar kita ni tak berjaya lagi, kita buat kegiatan di dalam sekolah pun nampak kata tak jalan lagi nampak ni deh. Boleh kita bersama di dalam hubungi dengan sekolah, maaf, hubungi dengan pihak โรงพยาบาลส่งเสริมสาธารณสุข di kawasan kampung tempat kita deh, ataupun pihak sekolah, pihak hospital ชุมชน deh. Boleh kita ukar masalah sekali dengan dia nya. Itu lebih kurang yang mana kita boleh dengar buat kesimpulan daripada pihak Rachani sekali dengan Nurina Bakok, ศูนย์สุขภาพจิต deh, yang ke-12 wilayah Petani. Sekian, wassalam.
ขอขอบคุณคุณนุรินาบาเกาะจากศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 และคุณอิบรอเฮงค่ะ และช่วงนี้เชิญคุณผู้ฟังกลับไปติดตามรับฟังช่วงต่างๆของทางรายการต่อไป เราทั้ง 3 คนนะคะ ขอลาคุณผู้ฟังกันไปก่อน สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะนี่คือเรื่องที่ทางรายการได้พูดคุยกับวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ 12 ปัตตานีค่ะ ซึ่งหากเราได้รับฟังข้อมูลจากท่านวิทยากรแล้วนะคะ เราก็จะมีทางออกกับเรื่องที่เราประสบพบเจออย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ
จูนทำอะไรอยู่น่ะ
ฉันกำลังจะส่ง SMS ไปที่รายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักเพื่อรับของที่ระลึกนะสิ
จริงเหรอฉันส่งบ้างสิส่งไปที่ไหนอ่ะ
ง่ายๆเลยเจนี่ เพียงแค่เข้าไปที่เมนูข้อความแล้วพิมพ์ 28 ตามด้วยชื่อและนามสกุลแล้วส่งมาที่ 4554522 แค่นี้ก็รอรับของที่ระลึกได้เลยจ้า
ว้าวรอช้าไม่ได้แล้วงั้นส่งเลยดีกว่า
คุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการพ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก สร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้โดยการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟค่ะ
Sidang pendengar yang dikasihi sekalian, ruangnya kita kasih mesra ibu bapa adalah satu masalah yang penting, adalah satu cara yang penting untuk kita nak tanamkan semangat bagi kepada anak-anak kita supaya kita boleh damping diri dengan anak-anak kita. Ruangan kita di sini juga yang disokongi oleh เครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ dan juga กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ataupun UNICEF.
คุณผู้ฟังคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจค่ะที่จะให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันนั่นคือช่วงคุณรู้หรือไม่ค่ะ
พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก เสนอช่วง คุณรู้หรือไม่
คุณรู้หรือไม่สื่อมวลชนควรมีบทบาทอย่างไรในการปกป้องสิทธิเด็ก สื่อมวลชนเป็นองค์กรหนึ่งในประเทศที่มีพันธะต้องปฏิบัติตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก โดยอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กกล่าวถึงความรับผิดชอบของสื่อมวลชน ดังนี้ สื่อมวลชนมีหน้าที่ให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง และครบถ้วนเกี่ยวกับประเด็นสิทธิเด็ก และประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เด็กควรได้รับการปกป้องจากสื่อมวลชน เช่น การปกปิดเอกลักษณ์ การปกปิดข้อมูลบางประการเพื่อปกป้องเด็กที่ตกเป็นเหยื่อ และการปฏิบัติหน้าที่ของสื่อมวลชนต้องพิจารณาถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นอันดับแรก แต่อย่างไรก็ตามจากการศึกษาเกี่ยวกับการรายงานข่าวของเด็กในสื่อมวลชนไทยพบว่ายังมีการละเมิดสิทธิเด็กกันเป็นจำนวนมาก โดยผลการศึกษาเรื่องการนำเสนอข่าวและการละเมิดสิทธิเด็กในหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ไทยและบทบาทขององค์กรวิชาชีพสื่อต่อการละเมิดสิทธิเด็กในสื่อที่จัดทำโดยคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพบว่ามีการละเมิดสิทธิเด็กร้อยละ 21 ในเนื้อหาของข่าวในหนังสือพิมพ์และร้อยละ 13 ของเนื้อหาข่าวโทรทัศน์มีการละเมิดสิทธิเด็กเช่นการเปิดเผยชื่อของเด็กภาพเด็กหรือชื่อของพ่อแม่ญาติที่อยู่และโรงเรียนของเด็กที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงถูกล่วงละเมิดทางเพศและเด็กที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาชญากรรมนี่แหละครับคำถามที่ว่าสื่อมวลชนควรมีบทบาทอย่างไรในการปกป้องสิทธิเด็กพบกับคุณรู้หรือไม่ใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ
Hei, duk buat gapo tu?
Ni kita nak hantar SMS bersama dengan ruangan พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก atau ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia untuk nak ambil hadiah lah.
Hei, sungguh ke? Kalau gitu kita nak atas tek weh. Pah nak buat bekna tu.
Senang saja. Ambil telefon tangan mari. Kemudian masuk menu ข้อความ Kemudian tekan di angka 28 dan tulis nama kita dan juga baka kita. Hantar mari di nombor 4554522. Lepas tu tunggu hadiah di rumah selalulah.
Oh, kalau gitu nak nanti gapo lagi? Marilah kita nak atas tek weh.
คุณผู้ฟังคะรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะขอขอบคุณกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการค่ะวันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์คุณอิบรอเฮงมาเละและรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักขอลาคุณผู้ฟังไปพร้อมกับบทดูอาที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้เมื่อพบกับเหตุการณ์ต่างๆได้ตามความเหมาะสมค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Ya, ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia hari ini. Minta undur diri dulu sehingga kita berjumpa di dalam pusing yang lain pula. Akhir kata, sekian, wassalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
โอ้พระผู้อภิบาลของเรา แท้จริง พวกเรากลัวว่าเขาจะล่วงเกินเรา หรืออาจจะโอหังต่อพวกเรา
ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการพ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรักได้ใหม่ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ในเวลาเดียวกันนี้ สนับสนุนรายการโดยกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟ